สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือทีมข่าวเฉพาะกิจบริษัท Nuchforlife อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดนะครับถ้าพูดถึงเรื่องราวของเกษตรอินทรีย์พูดถึงเรื่องราวของผักปลอดสารพิษ อยากจะแนะนำสำหรับ Nuchforlife สูตรหนึ่งและสูตรสองนะครับวันนี้ทีมข่าวเฉพาะกิจบริษัท Nuchforlife อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดเดินทางมาที่ตำบลโหล่งขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่นะครับมาดูเรื่องราวของการปลูกพืชผักปลอดสารพิษ วันนี้จะเป็นอะไร ตามกันมาครับ คุณผู้ชมครับนี่เราเดินทางมาถึงในแปลงเกษตรของพี่น้องเกษตรกรที่ทำเกี่ยวกับเรื่องของผักปลอดสารพิษนะครับวันนี้เขาปลูกอะไรเขาทำกันยังไงเดี๋ยวจะสัมภาษณ์สำหรับเกษตรกรที่ปลูกพืชผักชนิดนี้นะครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับแนะนำตัวนิดนึงครับ
ผม นายสุชาติหม้อคำครับ
ลาอยู่บ้านเลขที่
แปดสิบเจ็ดหมู่ห้าตำบลหลงขอดอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ครับ
อันนี้ไอไอชาตินะครับขออนุญาตฮ้องชื่อเล่นไอชาตินี่ปลูกเกี่ยวกับอะไรอย่างครับพืชอะไรอย่างที่มันห่ออยู่ในเนี่ยครับ
มะละครับมะละจีนครับ
มะระจีนเนี่ยนะครับราคาดีกว่าไอ
ครับ โลละยี่สิบบาทครับผม
ครับนอกจากที่เอ่อเฮามากันสองคนนะครับวันนี้มีพยานแม่นก่อ <laughs> พยานนะครับวันนี้มีพยานมาแหมท่านหนึ่งนะครับเป็นผู้ที่คลุกคลีกับเกษตรกรแล้วก็เป็นผู้ที่แนะนำ Nuchforlife นะครับให้กับไอชาติรู้จักตัวแนะนำตัวน้อยนึงครับ
อ่าผมชื่อถาวรจอมงามครับ
ไอถาวรไอถาวรนี่นะครับหลายคนหลายท่านอาจจะได้เห็นในวิดีโอของบริษัทละตอนนั้นนี่แนะนำอย่างกับเกษตรกรนะครับช่วงนั้นน่ะ
อาจะมีอ่าบักแว้งขมครับหรือมะแว้งต้นเนาะ
ครับ ครับ
ครับกับกับฟักทองหรือฟักแก้วครับ
วันนี้มาแนะนำไอชาติเรื่องของการปลูก
ครับปลูกมะระจีนอ่า
ปลูกมะระจีน
ครับ
ครับไอชาติครับเอ่อมะระจีนที่ไอชาติปลูกนี่เป็นเป็นมีมีชื่อพันธุ์ไหมครับมีพันธุ์
มีครับ
มีมีชื่อพันธุ์เนี่ยครับเนี่ย
พันสอนแดงครับผม
อันนี้ปลูกยากกว่าครับไอชาติ
ก็ปลูกปลูกก็ยากครับผมยาก
และระยะเวลาในการปลูกเนี่ยก่อนตั้งแต่ปลูกจนถึงเก็บผลผลิตนี่เมินประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเดือนปลายครับ
ประมาณประมาณเดือนกว่าๆเนาะนะครับปัญหาไอชาติครับปัญหาของเอ่อการปลูกเนี่ยปกติแล้วการปลูกมะระจีนเนี่ยปัญหาใหญ่ๆมันคืออย่างพ้องครับ
ปัญหามันคือเนี่ยครับมันหยุดการเจริญเติบโตนะครับ
ครับในช่วงหน้าหนาว
ครับผม
ครับแล้วก็เรื่องของโรคลา
โร
มีก็ครับ
คลาแป้งเนี่ยนะครับ
ลาแป้งมีเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็แปลงนี้ก่อนหน้านี้ที่จะใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Nuchforlife นี่มีปัญหาครับ
มีเป็นเนี่ยครับเป็นลาแป้งเนี่ยนะครับแล้วก็เอามาลองผลดูก็
ครับ
ดีมาหน่อยครับ
มัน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 อะไรลาแป้งนี่มันยุดเนาะครับแล้วเรื่องของการเจริญเติบโตแล้วครับ
เรื่องการเจริญเติบโตนี่โตเร็วครับผมเติบโตเร็ว
มันโตเร็วแล้วก็แล้วก็อ่าต้องต้องต้องดูใกล้ๆนะครับคุณผู้ชมดูใกล้ๆนะครับเขาดูเขานั่งดูที่ลำต้นกันเลยลำต้นนะครับอ่าเชิญเชิญนั่งกันครับลำต้นนี่เป็นจะไดพ่องครับถ้าพูดถึงว่าเรื่องลำต้นของของของมะระ
ลำต้นนี่มันจะใหญ่มาอยู่ครับ
ครับมันจะใหญ่อยู่เนาะ
ครับครับ
ครับแล้วเรื่องของใบนะครับใบเป็นจะไดพ่องเอ่ยตอนนี้
ใบ ใหญ่ครับใบดีครับ
อืมใบใบมันใหญ่แล้วก็เรื่องของ
หน่ออย่างดีครับ
เขานี่ หน่อก็ดีเนาะ
ครับ
นะครับแล้วก็การการเลื้อยนะครับในช่วงเวลานี้ก็คือมันมันไม่ได้หยุดการเจริญเติบโตเลย
ครับครับ
ครับแล้วส่วนส่วนหน่วยเนี่ยครับอันนี้หอนี่เป็นหน่วยมั้ยครับ
มายุด ครับหน่อยครับ
อ๋อถือว่าปีนี้ดกอะครับ
ดกครับดกกว่าทุกปีมาครับ
อ๋อครับอันนี้เขาเขายังเขาบัตสามารถที่จะแกะได้นะครับเพราะว่าหน่วยยังน้อยอยู่เสียดายตอนนี้ดูไออันนี้ไปก่อนนะครับ <laughs> ดูอย่างก็ดูดูกระดาษหนังสือพิมพ์ไปก่อนเนาะนะครับแล้วก็ในเรื่องของปุ๋ยยาเนี่ยครับปุ๋ยยานี่เปลืองครับ
ปุ๋ยยานี่ก็บ่ปอเปลืองครับ
บ่ปอเปลืองสักเท่าใดเนาะ
ใส่กำน้อยๆนะครับปุ๋ยยานะครับ
อืมครับแล้วนอกจากใจเอ่อตัวนี้ใจใจใจอย่างพ่อครับ Nuchforlife ในสูตรในพ่องครับ
เอาสูตรหนึ่งตอนมันขึ้นโมเอียครับใส่สูตรหนึ่ง
สักกลางๆเลยเนาะ
ครับครับ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็คือ เอ่อแห่งดอกเอาก็ใจ
ครับครับ ถ้ามันใหญ่มา
ครับ
ไอ้ถาวรบอกให้ ใส่สูตรสองนะครับ
ใส่สูตรสอง
ครับ
นะครับแล้วก็อัตราการใจเหรอครับ ใจหนักก็ครับ
ใช่ประมาณห้าซีซีครับสูตรหนึ่งเนาะ
ครับห้า ครับห้าซีซีต่อน้ำ
ตอนน้ำยี่สิบลิตรครับผม
ครับซาวลิตรครับแล้วก็หลังจากนั้น
ครับ
เอ่อเมื่อได้ขึ้นสูตรสอง
สูตรสองก็ ใจสามซีซีนะครับ
ครับสามซีซี
ครับ
อ๋อต่อน้ำซาวลิตรเนี่ยครับ
ครับสามลิตรครับ
อ๋อแล้วก็มีมีตัวอื่นเข้าไปผสมครับ
ก็เอาเคียร่าครับที่เอามาเนี่ยใส่ผสมด้วยนะครับ
อ๋อครับ ก็หมายถึงว่าเชื้อรา
กล้าผลได้เตื้อเดียวครับ
ครับ แล้วก็เป็นในห้องถ้าพูดถึงว่าพ่นเตื้อเดียว
เตื้อเดียวนี่ก็ดีครับดูดีมาก
ถือว่าถือว่านี่ดีขนาดเนาะ
ใช่ครับครับใจได้ครับ
ครับหลังจากที่เขาไปพ่นแล้วใบใบก็งามขึ้นนะครับแล้วก็เรื่องของโรคที่เคยเป็นอยู่มันก็มันก็หายไป
ครับครับครับมันเหมือนลามไปหนักครับ
ครับ อื
ก็เตือถ้ามันเป็นอีมันจะลามไปเว้ยครับ
ม ครับ
ลามไป
ถือว่า
เต็มไปเลยเว้ยครับ
ครับในช่วงในช่วงหน้าหนาวเอ่อตอนนี้ในช่วงหน้าหนาวแล้วมันบะชะงักแล้วก็โรคมันบะลามนี่ก็ถือว่าดีละ
ครับครับ ครับครับ
ครับถือว่าสุดยอดละ
ครับครับ
นะครับไอ้ถาวรครับไอ้ถาวรในฐานะคนที่มาแนะนำเอ่อแล้วก็เป็นเกษตรกรท่านหนึ่งนะครับไอ้ถาวรมาหันของของไอ้ชาตินี้เป็นจะได้ห้อง
โอ้ อ่า ดีใจและภูมิใจแทนชาติครับ
ครับ
ที่ อ่าชาติเป็นปลูกมะระจีน
ครับ
ได้อ่า งามครับได้ต้นที่สมบูรณ์
ถือถือว่างามเนาะ
อ่าครับ
ครับถือว่างาม
ผมเชื่อว่าอ่าผลผลิตเปิ้นต้องดีก็เห็นเห็นเห็นที่เป็นห่อเนาะ
ครับ
ห่อผลเล็กอ่าอย่างเพื่อนเนี้ย
ครับ
ก็นักครับ
โอ
อ่า
้
ที่เราเทียบจากแปลงอื่นนะที่ใช้ผลิตภัณฑ์ อย่างอื่นนะครับ
ครับ
ครับเรื่องโรคอ่าเรื่อง อ่าแมลงรบกวนอ่าครับเรื่องปัญหาเรื่องลำต้นลำต้นก็ บ่บ่มีปัญหาอะไรอย่างละครับ ตอนนี้ครับสมบูรณ์ดีทุกอย่างครับ
ถือว่าถ้าสมมุติว่าเริ่มต้นที่อีดีเนี่ยแล้วก็จนถึงตอนเก็บเนี่ยคิดว่าคิดว่าปีนี้นี่จะได้นักหรือปีแล้วก็หรือว่าจะได้รวยหรือปีแล้วกัน
ครับ คงจะได้นักเหยียบไปเลี้ยวครับ
นะคงจะได้นั่งเหลือปีแล้วนะครับเอ่ออยากให้ชาติฝากถึงเกษตรกร
ครับ ครับ
เอ่อที่เปิ้นยังบ่ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัท Nuchforlife หรือว่าเปิ้นอยากจะทำเอ่อเกษตรอินทรีย์อย่างอย่างอย่างไอชาตินะครับอยากจะแนะนำกับพี่น้องเกษตรกรสักน้อยหนึ่งนะครับ
ครับผม อยากจะให้ทดลองใจนะครับ สูตรเนี่ย Nuchforlife สูตรหนึ่งสูตรสองนะครับ
แล้วก็เคียร่าตัว
ครับเพียร่าครับครับครับ
คุณผู้ชมครับนี่ถือว่าเป็นบทเริ่มต้นของการปลูกมะระจีนนะครับ และก็เฮาจะมีการติดตามผลอย่างแน่นอนว่ามะระจีนที่ไอชาติปลูกนั้นจะได้ผลหนักน้อยสักเท่าใด รับรองได้ว่าคุณผู้ชมจะทึ่งนะครับใน เอ่อการทำเกษตรในทฤษฎีใหม่นะครับและก็เป็นเกษตรที่ Nuchforlife ทั้งสูตรหนึ่งและสูตรสองและก็เคราได้เข้ามาสนับสนุนกับเกษตรกรที่นี่ตัว